ไอ้ยะ ถือโล่พร้อมสไนคาลีครับผม ดู เฮ้ย
This is how we do action in Uganda. You picked the wrong house!
ไฮครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม GamMariano นะครับ ก็อย่างที่ต้นคลิปได้บอกไปนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการลง mod ในเกม Rainbow Six Siege นะครับ แล้วก็ผมขอย้ำไว้นะครับว่า mod นี้ไม่มีผลกระทบต่อ ID ของคุณก็คือจะไม่โดนแบนนะครับ แต่ว่าจะเล่นออนไลน์ไม่ได้อยู่แล้วตั้งแต่แรกนะครับ เพราะว่า mod นี้เราต้องทำการปิด BattlEye ก่อนที่จะเปิด mod ขึ้นมานะครับ โอเคครับ เราจะไปดูวิธีการ ลง mod กันเลยนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับไฟล์นะครับมีทั้งหมด 2 ไฟล์ด้วยกัน แต่จริงๆแล้วมีไฟล์เดียวเท่านั้นที่สำคัญนะครับ อีกไฟล์หนึ่งไม่จำเป็นก็ได้ครับซึ่งนั่นก็คือ R6S Custom Game 2 กับ Is BattlEye Running นะครับผม ตัวโปรแกรมนี้จะเป็น mod นะครับ เป็น mod Custom Game 2 นะครับ ส่วนอันนี้นะครับจะเป็นโปรแกรม เช็คว่า BattlEye ทำงานอยู่หรือเปล่านะครับ ก็จะมีติดตัวไว้ก็ไม่เสียหายอะไรนะครับ แต่ที่มีสำคัญเลยคือเจ้านี่นะครับผมโอเคครับ เสร็จปุ๊บ ลิงก์หาได้จากไหนแล้วครับ ผมจะไม่ทำการอัปโหลดนะ เพราะว่ามันจะติดลิขสิทธิ์ของเจ้าของลิงก์นะครับ ซึ่งให้เราไปทำการเข้า Discord ที่เซิร์ฟนี้นะ เป็นเซิร์ฟของต่างชาตินะครับ ของเจ้าของลิงก์นะครับ ก็จะอยู่ที่หมวด To Release นะครับ เจ้า Custom Game Tool จะอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งที่เป็นโปรแกรมเช็ค BattlEye นะครับ จะอยู่ที่ Guide and Fact นะครับ ก็เลื่อนขึ้นไปข้างบน มันจะอยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะส่ง เอ้ย ผมจะทิ้งลิงก์Discord เซิร์ฟนี้ไว้ใต้คลิป description นะครับผม โอเค เสร็จปุ๊บ ให้เราทำการ ไปปิด BattlEye นะครับ ใครที่เล่น Rainbow Six ใน Steam นะครับ ให้ทำตามผมเลยครับ ก็คือเข้า Steam มา แล้วก็คลิกขวาที่เกม Rainbow Six แล้วก็ไปที่ Property หรือว่าคุณสมบัตินะครับผม เสร็จปุ๊บให้มาที่ General หรือว่าทั่วไป แล้วก็กำหนดตัวเลือกการเริ่มตรงนี้ครับผม เสร็จปุ๊บมันจะมีโค้ดให้ใส่นะ ให้เราใส่คำว่า hashtag b launch แล้วก็เว้น แล้วก็ขีด b แบบนี้นะครับผม เสร็จปุ๊บกดตกลงไปครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ เป็น command ที่เอาไว้ปิด BattlEye นะครับ ส่วนสำหรับใครที่เล่น Rainbow Six ผ่าน Uplay นะครับผม ให้มาปิด BattlEye ที่ Uplay โดยทำการคลิกเปิดโปรแกรม Uplay มาอย่างนี้นะครับ แล้วก็คลิกที่เกมนะครับ Rainbow Six Siege แบบนี้นะครับผม เสร็จปุ๊บไปที่ Property นะครับตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ Game Launch Argument ให้คลิก Add Command Line Argument นะครับ เสร็จปุ๊บก็พิมพ์เหมือนเดิม b launch b แล้วก็กด save เข้าไปนะครับผม ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเราจะเข้าเกมกันเลยนะครับ เพื่อไปเช็คว่า BattlEye ปิดแล้วหรือยัง โอเคครับ เราก็ได้เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยครับ ผมบอกไว้ก่อนเลยครับว่าการปิด BattlEye นี้ไม่มีผลใดๆนะครับกับการโดนแบนนะ เพราะว่า BattlEye ได้ปิดไว้ แล้วก็คุณไม่สามารถเล่นออนไลน์ได้ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่คิดจะเล่นออนไลน์และใส่ mod นี้อย่าหาทำเชียวนะครับ ผมเตือนแล้วนะ <laughs> โอเคครับ วิธีการเช็คว่า BattlEye ปิดแล้วแน่หรือยังนะครับ โอเค วิธีการเช็คก็คือให้เราคลิก Play Quick Match ไปสักประมาณ 20 วิครับผม โอเคครับ ถ้าเกิดมันขึ้นแบบนี้นะครับ ขึ้นว่า BattlEye Error นะครับ ก็แสดงว่าโอเคครับ คุณทำถูกแล้วนะครับ ก็ให้ทำการกดโอเคไปนะครับผม เสร็จปุ๊บนะครับ หรือว่าจะมีอีกวิธีหนึ่งเช็คนะครับ ก็คือให้เราพับหน้าจอไปนะครับ แล้วเราก็มาเปิดโปรแกรม Is BattlEye Running นะครับผม เสร็จปุ๊บมันก็จะขึ้นว่า BattlEye is not running ถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่า BattlEye ปิดอยู่นะครับแต่ถ้าเกิด BattlEye เปิดอยู่มันจะขึ้นว่า BattlEye is running นะครับผม เสร็จปุ๊บนะครับ ไม่รอช้านะครับ ให้เราเปิดโปรแกรม ROS Custom Tool มาเลยครับผม มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ อ้อผมลืมบอกไป ตอนจะโหลด 2 โปรแกรมนี้นะครับ อย่าลืมปิด Antivirus ด้วยนะครับผม เพราะว่าโปรแกรมมันจะคิดว่าไอ้นี่เป็นไวรัสนะครับผม อย่าลืมปิดกันด้วยนะครับ ไม่งั้นจะโหลดไม่ได้นะครับผม โอเคครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะครับผม เสร็จปุ๊บให้เราเข้าไปในเกมนะครับผม แล้วเรามาที่ Custom Game นะครับผม แล้วก็ Create Local นะครับผม ก็คือเราจะ Create ออนไลน์ Create ออนไลน์ไม่ได้นะ เพราะว่ามันเป็นการเล่นออนไลน์ ท่านจะโดนเด้งทันทีแบบ BattlEye Error เมื่อกี้นี้นะครับผม Create Local แล้วก็เลือก map สัก map หนึ่งที่เราสร้างไว้ โอเค เสร็จปุ๊บแล้วก็กด Start Now ก็มาแล้วครับ สำหรับ Custom Game ที่เราสร้างขึ้นมาเอง โอเคเราก็เลือกตัวละครตามใจชอบเลยครับผม อย่างผมจะเลือกเจ้า น็อกละกัน เสร็จปุ๊บพอเราเลือกเสร็จเนี่ยให้เราคลิก pause timer เพื่อทำการหยุดเวลาแล้วเราก็ พับหน้าจอมา เปิดโปรแกรมเจ้านี่อีกรอบหนึ่งนะครับเสร็จปุ๊บให้เราทำการ เลือกปืนที่เราอยากได้หรือว่าเราอยากใส่ให้เจ้าตัวละครเรานี้เองนะครับ ซึ่งผมบอกไว้ก่อนนะต้องเปลี่ยนทุกราวนะครับคือจบราวปุ๊บราวต่อไปก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกันนะครับผม โอเคแล้วก็ ผมจะทำการหาเจ้า sniper ของคารี ชื่อมันชื่ออะไรวะกูลืม CSRX 300 ก็ คลิกเจ้านี่มาแล้วก็คลิกใส่ ตัวละครของเราครับ เดี๋ยวสักครู่ครับ โปรแกรมมันเหมือนอัปเดตใหม่ ก็คลิกที่ Give Everyone ก็ได้นะครับคือ Give Everyone เนี่ยจะให้ทุกคนที่อยู่ในเซิร์ฟ Custom Game 2 เรานะครับซึ่งวิธีการเล่นกับเพื่อนก็คือเราต้องมีแอป Hamachi อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด ซึ่งผมจะมาเล่นคนเดียวแล้วกันนะครับ กด Give Everyone นะครับนี่ครับ Primary Weapon มันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับว่าเราได้ทำการใส่ Primary Weapon อะไรไว้ แต่จริงๆแล้วผมจะใส่ใน Secondary นะครับเพราะว่า Primary ผมจะใส่เป็นโล่นะครับ ก็ตามนั้นเลยครับ Shield Ballistic Shield หรือว่า G52 Tactical Shield ก็ได้ครับอันนี้เป็นโล่ของ Blitz นะครับ โอเค เท่านี้ก็จะได้แล้วครับสำหรับตัวละคร ที่ใส่ โล่พร้อม sniper เราไปดูกันเลยครับ
Need to find the hostage. 10 seconds to go. Insertion in 5 seconds. Hostage location is unknown.
นี่ครับผม
Operation is still a go.
ได้มาแล้ว เรากดย่อง พี่ก็ไม่มีผลอะไรนะ <laughs> นี่โคตรเจ๋งเลยเพื่อนทุกคน นี่เป็นไงล่ะ ซูมได้ด้วยคูณ12โคตรเจ๋งอะทุกคน จริงๆ ก็คือจะเปลี่ยนปืนอะไรก็ตามใจชอบของท่านเลยจะใส่ ACOG ให้เยเกอร์หรืออะไรก็ตาม แบบโคตรเท่อะทุกคน ก็ถือสไนอย่างเดียวก็ได้เด้อ เจ๋ง โอเคครับ การสาธิตก็มีเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่อยากลองก็ลองได้นะครับแต่ว่าจะเล่นออนไลน์ไม่ได้นะครับ ก็คือชวนเพื่อนๆมาลองกันได้นะครับ แล้วก็สามารถลองในโหมด Training Ground หรือ Terrorist Hunt ได้นะครับผม โหมดที่สู้กับบอทนะ แต่ว่าออนไลน์ไม่ได้นะครับผม แล้วก็อย่าหาทำเชียวนะครับ เมียนโดนแบนสถานเดียวนะครับ ผมบอกไว้ก่อนเลยว่า BattlEye โหดมาก คือ BattlEye เป็นโปรแกรมที่ตรวจจับไวมากครับผม มันคือจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราต้องปิดถึงแม้ว่าจะเล่นออฟไลน์ก็ตาม โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ กระผม GamMariano ก็ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่ามาดราม่ากันด้วยล่ะ คลิปนี้ผมแค่สอน เฉยๆเท่านั้นนะครับ แล้วก็ผมไม่ได้มีเจตนาจะโปรหรือว่าแฮกอะไรทั้งสิ้นนะครับผม ก็ยังดีกว่าพวกที่ wallhack ละกัน คืออันนี้มัน ไม่ได้ผิดกฎนะครับ แต่ว่าก็เล่นออนไลน์ไม่ได้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ถูกไหมล่ะ ดังนั้นก็อย่าบ่นแล้วกันนะครับ ใครที่อยากลองก็ลอง ใครที่ไม่อยากลองก็ไม่ต้องลอง แล้วก็ไม่ต้องมาด่ากันด้วยนะครับผม โอเคครับ ก็ขอลาไปก่อนครับ สำหรับนี้ สวัสดีครับ